นั่นแหละมันไม่มีตัวตนมันจะอะไรมันทุบตีเราเนี่ย มันร้องบอกย่าย่าเราแต่ไม่ได้ยินเห็นไหมนั่นมันจะเสียงมาจากไหนล่ะ
มัน มันไม่มีพลังงาน
มันก็ไม่มีมันจะออกจากร่างกายพลังงานนะ
ไม่ได้ไม่มีไม่มีร่างกาย
มันก็ต้องออกจากร่างกายทั้งนั้นพลังงานนะ
ครับ
นี่มันต้องอาศัยร่างกายหลวงพ่อเธอบอกร่างกายสังขารร่างกายเป็นเครื่องมือให้ใจทำงานนั่น นั่นมันอยากได้อะไรเพราะร่างกายมาทำ
อืม
อ่าอยากทุบตีอยากด่าจะกินแล้วมองยากินเจ้าเนี่ยอาศัยร่างกายไปทุบไปตีไปกินเห็นไหมล่ะ นี่บาปก็เกิดจากใจเนี่ย
อืม
เมื่อใจมันคิดพอร่างกายมาทำนะ บาปก็อยู่ที่ใจนี่เลย
อืม
ตายแล้วก็ก็เผาร่างกายไม่มีบาปมันนะ เพราะใจด้วยเนี่ยไปรับทุกข์เห็นไหม นี่พอไปเกิดภพหน้าชาติหน้า บาปก็ต้องสนองร่างกายนั่นใช่ไหม มันสนองใจไม่ได้ มันก็ไปสนองร่างกายเมื่อใจเราไปอยู่ร่างกายใจก็เป็นทุกข์อยู่แล้วเป็นเดือดเป็นร้อนไปมา
ครับ
ทำไมมีแต่คนมากลั่นแกล้งเราถ้าอะไรก็มีแต่คนมาขัดขวางเรา
อืม
ก็มันทำมาแต่อดีตชาติเลยนั่น
อืม
ใจดวงเดียวนั่นแหละนะ
อืม
นี่แหละมันยังไม่สิ้นกิเลสเพราะฉะนั้นเราจะอาศัยร่างกายเรานี่แหละต่อสู้กับมัน อย่าไปทำอย่าไปทำกรรมใหม่ อย่าไปสร้างกรรมใหม่
อืม
นั่น นี่เป็นทางเดินของเราเลยล่ะทีนี้ นะ นี่แหละ ถ้าเรายังสร้างกรรมใหม่เมื่อไรจะจบสิ้นล่ะทีนี้ นะ
วนเวียนอยู่เหมือนเดิม
อืมตรงตรงตรงใจมากเลยครับ
นะ
ตรงใจมากเลย
นั่นแหละเรามาทำพุทธเจ้าเนี่ยมันไม่มีหลอกลวงอะไรจริงก็บอกปลอมก็บอกปลอมอยู่นะ
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นใจเป็นใหญ่ เป็นมาตรฐานอันยิ่งใหญ่นี่พระเจ้าจะแสดงธรรมก็ดีจะพูดอะไรก็ดีจะตรัสรู้ก็ดีต้องออกจากใจ นั่น
ก็ อย่างนั้นใจที่ไปตกนรก มันจะเจ็บปวดจากตรงไหน
เอ้า
ก็มันไม่มีร่าง
ไม่มีร่างแต่มันเป็นมิติของนรกมันทรมานอยู่นั่นนะ ไม่มีร่างแต่ความรู้สึกรู้สึกมันเจ็บมันปวดทรมานนั่น
อ๋อยังมีใช่ยังมีความรู้สึกอยู่
มันรู้สึกอยู่
แต่มันไม่มีไม่มีกายที่จะเจ็บ
ไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนไม่มีกายแต่ให้ใจเป็นทุกข์ทรมาน ใจทุกข์ทรมานนะ จึงบอกว่าร่างกายนะตายแล้วร่างกายไม่ทุกข์
อืม
เออใช่ใช่ใช่
ทรมานใจดวงนี้เป็นทุกข์ทรมาน
แสดงว่าใจที่ทุกข์ทรมาน แต่มันไม่มีสัมผัสแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีสัมผัสแต่มันเป็นทุกข์ของมันเอง อะไร
อืม
โอ้
โอ้
<laughs> เพิ่งพูดถึง
มา
<laughs> เพิ่งพูดถึงเลย
เมื่อเช้าเขาคั่วอยู่โมงหนึ่งครับ
โอ
เขาอยาก้ได้บุญ
ก็บอกมึง
อ๋อคั่วจากข้างบนเลยเหรอ
ใช่ ที่เมื่อวานเก็บ
เอาตรง มันไม่ว่า
โอ้
คั่วอยู่
พูดอยู่เมื่อกี้นี่เห็นไหมเนี่ย
และฉลองศรัทธาเพื่อหลวงพ่อ
อยากได้บุญครับ
ก็แสดงว่ารู้ก่อนไหมเนี่ย
อืม
แสดงว่ารู้ก่อนไหม นะ
รู้
แล้วพูดอยู่นี่เนี่ย ก็แสดงว่ามารู้ไปเห็นแล้วนั่งไงทำไมไปรู้ไปเห็นอยู่นู่น นั่นนี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ไหมล่ะ ทำไมรู้เห็นเขาจะเอากาแฟมาให้กินก่อน
เออ
นั่น ก็จะบอกคนอยู่ในห้องทำไมเราไปเห็นคนนอนท่าไหน
อืม
อันนี้ลงครัวก็ทำอะไรทำไมเราไปเราไปรู้นั่งอยู่นี่แต่ทำไมไปเห็นก็ทำอาหารกับข้าวอยู่
อืม
นะ นะ
กำหนดจิตไป
ถึงไม่กำหนดก็รู้ก็เห็นนั่งอยู่นี่แหละ แค่เพียงอยากรู้อยากเห็น นั่น
แค่มีความรู้สึกเออทำอะไรนะอ๋อทำนี่อยู่นะรู้แล้ว
อืม ก็ไปเห็นนั่น มาเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
อ่านั่นก็เลยว่าตาทิพย์ นี่แหละเป็นตาทิพย์ ก็ถึงบอกอย่าไปอยากมันนั่นนี่ก็
ครับ ยิ่งอยากยิ่งไม่ได้หอมมันก็ ฉลองศรัทธาเขาหน่อยนะพ่อ เจ้าภาพเขาจะได้บุญด้วย
ก็ถึงว่านี่แหละอะไรก็ให้ฉันเนี่ยฉันก็อยากจะรู้เยอะบอกอยู่เนาะ
ขอบพระคุณหลวงพ่อครับ
ก็เมตตาลูกศิษย์ครับ
นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์นะ
มหัศจรรย์มาก มาก โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะมันแบบเรื่องที่
นะ ก็เอาให้เห็นอย่างนี้แหละนะก็จะพูดเลยเดี๋ยวก็จะกาแฟให้ถุงให้ฉันอยู่ เอาให้เห็นอย่างนี้เลยนะ
<laughs> โอ้
ไม่งั้นเขาเลยกระตุ้น ต่อมความอยาก
ครับ
กระตุ้นต่อม ให้มันมีความรู้สึกขึ้นมามันอยากจะปฏิบัติธรรม
อืม ครับ
อ่า
ใช่จริงครับผมพ่อ
อ่าเขาเรียกต่อมที่ในใจ
ตอนที่
ก็ต่อมที่ในใจกระตุ้นให้มันให้มีความตื่น
เปิดอยู่
ตัว
ใช่ครับ
อ่า
หลวงพ่อแต่ผมก็หลังๆก็มีความรู้สึกแปลกอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยหลวงพ่อ ที่เราขับรถผ่านรีสอร์ทนะผมไม่ได้ไม่ได้นับจำนวนหลังว่าได้ห้าสิบนะหลวงพ่อ
อ่า
แต่ผมก็เห็นเท่าที่ขับผ่านนั่นแหละซึ่งก็ไม่เกินสักสิบสิบหลังอะ
อืม อืม
แต่ว่านี่นำมาห้าสิบหลังเป๊ะเลย
อืม อ่า
ที่ดินผมก็ไม่ได้ว่าไปนั่งนับว่าเฮ้ยแต่โหว่าสามร้อยสี่ร้อย
อ่า อ่า นะ
มันก็มาได้
อ่าก็นั่นแหละมันก็
ที่นี่ผม
เป็นเรื่องอัศจรรย์นั่นแหละ
ผม ผมก็คิดว่าอีกหน่อยเขาจะมีโรงคั่วกาแฟ
อ่า
ก็มีร้านกาแฟด้านทาง
อ่าอันนี้แน่นอนอยู่แล้วแหละ
ใช่ไหมหลวงพ่อ
อ่าแน่นอนอยู่แล้วแหละ
เออ อันนี้ก็ มันมันก็ของมันเองนะมันแบบคิดของมันเองพูดมาเอง
อืม มันเป็นของมัน
มันเป็นของมันเนี่ยหลวงพ่อนะ
มันมันเป็นของมันเอง ไม่ต้องไป วิตกวิจารณ์นะมันก็เป็นของมันเอง นะก็เราไม่ใช่ของจะวิตกวิจารณ์ มันเป็นของมันมันรู้ไปของมันเองนั่นแหละนะ
แต่นี่มันก็แบบนิดนิดอย่างนั้นป่ะฮะหลวงพ่อมันเป็นอย่างนั้นมันนิดนิดอย่างนั้นนะ
อืม นี่เขาเรียกว่าของเก่ามันมีมันเริ่ม จะฉายออกมา มันมีต่อมของมันอยู่แล้วเราไปกระตุ้นมัน อ่าทางวิทยาศาสตร์ก็มันมีมีต่อมของมันที่เราไปกระตุ้นมันมา อ่ามันก็เริ่มเกิดออกมา อ่านะ มันก็ค่อยปล่อยวางมันเองนั่นแหละ
ครับ
นะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้เห็นผู้หญิงสวยเมื่อก่อนเห็นนี่ผมจะมองตาเลยโอ้ผู้หญิงสวย
เออ มองตา
ทีนี้
เดี๋ยวนี้เฉยๆ
เฉยเลยครับเหมือนกับว่า
อืม
มองไปแต่ผมกลายเป็นมองตรงเลยว่า
อืมแต่ก็โอ้ร่างกายมนุษย์
เดี๋ยวก็เหี่ยวเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็
อืมนั่นเขาเลยใช้ปัญญาพิจารณาเอา
ครับ
สอนมันไปใจอย่างว่าสอนมันก็ไปใจ
ครับ
สอนไปสอนมาเนี่ยก็เห็นตามอย่างนั้นดูคนโอ้ทำไมหลับนั้นขนาดหลับหน้าตาเขียวยังไม่ตายเลยเขียวขึ้นมาเป็นซากศพเลย
ใช่เวลานอนนี่เป็นอย่างนี้จริงๆครับ
จริงนะ
ผมสังเกตเอาง่ายๆแฟนผมเนี่ยจริงๆเลยเวลาหลับไปเนี่ย
อ่าอ่านั่นแหละ อืม
โอ้ยมันมันเหมือน เหมือนมากเลยหลวงพ่อเหมือนว่า
เหมือนคนตายแล้วน่ะ
มันตายแล้ว
ทั้งทั้งที่ไม่ตายยังหายใจอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
อืม
หน้าตาเหมือนเปลี่ยนไปเลยนะหลวงพ่อ
อ่าเปลี่ยนแล้วนะ
เป็นอย่างนั้นจริงเหมือนเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนสีเขียวสีคล้ำขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับเหมือนเปลี่ยนเลยครับ ผมก็มีความรู้สึก ปลงฮะอันนี้จริงนะตอนที่ถ้าเห็นนี่จะรู้สึกปลงว่าอืม
อืม นั่นแหละเป็นงั้นแหละ
เอออย่างนี้นะ
อืมอืมเราก็เลย นี่เขาเลย ทำมันค่อย ซึมซับไปในใจเรา มันค่อยซึมซับเข้าไปในใจเราทำมัน
กว่าจะสอนใจให้มันแบบ รับโดยสะดุดี
เราก็ต้องใช้เวลา
อืม
อ่าต้องให้มันเห็นของจริงขึ้นไปเรื่อย เรื่อย เนี่ยให้มันเห็นไปเรื่อยเรื่อยมันค่อยๆถอดถอนมันไปนี่เขาเลยใช้เวลา
โอ้แต่ จะมามาธุดงค์กับหลวงพ่อถึงแม้ว่าเรื่องการปฏิบัติผมก็จะหย่อนหย่อนไปบ้างเพราะเนื่องจากว่ามันสภาพร่างกายในการเดินทางต่างๆแต่ว่าเรื่องของสิ่งที่รับรู้
อืม
อย่างยกตัวอย่างว่าอย่างคุณเกลือกอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันทำให้รู้ว่า
นั่นเห็นไหมล่ะเนาะ
ชีวิตมันเนาะ
นั่นแหละ อืม
มันหนีไม่พ้นจริงๆกรรมมันแบบ
อ่านั่นแหละ
แม่นมาก กรรมมันแม่นมาก
โอ้โหมันติดตามทุกวิถีก้าวนี่แหละ มันไม่ลดลาวาศอกเราตามทุกวิถีก้าวเราไปไหนก็ตามเรานั่นแหละ
ครับ มันมัน มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าอย่างเมื่อคืนแต่มันต่อยเนี่ย
อืม
ผมจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเศษกรรมผมคงไปทำใครเขาไว้เขาก็มา
อืมอืม
แค่นี้ก็ถือว่าโอ้ยเล็กๆแบบเออดีมาเลยแบบเราก็ไม่ว่าเนาะ
อื ม อืมอืม
จะได้ไม่มีอะไรต่อกันอะไรประมาณนี้คิดไปนั่นละเดี๋ยวนี้
อืม อืม
ไม่มาคิดโอ้ยมันปวดมันกระวนกระวายไม่
อืม
แต่พยายามจะกำหนดมันมันกำหนดไม่ได้มันแบบ
นั่นแหละ โอ้ยอืมกำหนดไม่ได้
ปวด
เออคืออย่างนี้กำหนดไม่ได้เพราะมันเป็นของมัน
ครับ
ต้องเอายามาทามันเนี่ยรู้แหละต้องยาทามันแหละ
ใช่ใช่ใช่
เจ็บปวดต้องยาทา
จนสุดท้ายสิบห้าปีผ่านไปสงสัยต้องเอายาทาแล้วล่ะ
อืมนั่นแหละกำหนดไม่หายหรอก
จบเลยนะ
นี่มันเป็นของมัน นี่เนี่ยเหมือนคนเป็นลูกเป็นภัยนี่เนี่ยถ้ากำหนดให้มันหายลูกมันมีแล้วมันก็เป็นของมันเนี่ยต้องไปหายามากินให้มัน
เอายากิน
อ่าฮะ
ใช่
เห็นไหมอ่านี่แหละเพียงบอกว่าทุกอย่างก็มันเป็นของมันอยู่นั่นแหละมันจะไปทุกข์กับมันทำไมนะใจอย่าไปทุกข์เลย
ครับก็คือได้แค่นั้นนะหลวงพ่อคือไม่ทุกข์กับมัน
อ่า อ่านั่นแหละ อย่าไปคิดกับมันทำ
และตอนนี้มันบวมแล้วมันแบบ
อืม
มันไปถึงในมันจะไปทำให้เจ็บคอ
อ่านั่นมันเพราะมันปล่อยสารพิษของมันเข้าไป
ครับ
อ่าสารพิษที่ทำให้เขาเรียกพิษของมันที่สะสมมานั้นหย่อนเนี่ยมันจะเป็นทำลายต่อร่างกายถ้าถ้ามีน้อยก็
มันต้องกระจาย
ไม่ทำเราน้อย ถ้ามันมากมันงูจงอางงูหอมจะทำลายเม็ดเลือดเรานั่น
ใช่ครับ
อ่าน่าถ้ากดดันเม็ดเลือดหรือกดดันต่างๆในร่างกาย เลือดมันสูบฉีดไม่ได้ถึงแก่ความตาย นั่นเพราะพิษของสัตว์ของแมลงต่างๆนั่น นั่นจึงให้พยายามหลีกเลี่ยงถ้าโดนอะไรก็ที่ทำยามาให้เรา อ่านะ นักวิชาการทางแพทย์ทางหมอเขาจึงทำยาขึ้นมาแก้
ใช่
เอาพิษก็ต้องไปแก้พิษนะ พิษก็ต้องถอนพิษนะต้องเชื่อเขาแหละเขาเรียนด้านวิทยาศาสตร์เรียนในด้านการมนุษย์และสัตว์เหมือนยาเนี่ยคนน้ำหนักเท่านี้ให้ยาเท่านี้
อ่าใช่ครับ
อ่านะ
ใช่ครับ
ได้เกินก็ตายนะ
ใช่ครับ
อ่าถ้าน้อยเกินไปโรคก็ไม่หายนะ ก็เหมือนยาพาราแหละเนาะ เขาให้กินเนี่ยถ้าไม่เกินเกินห้าร้อยมิลลิกรัมไหมล่ะ
จริงๆทานได้สองเม็ดครับหลวงพ่อ
อืมนั่นแหละ
ทานได้สองเม็ดแต่ว่า
นั่นก็อืม
ต้องยาพารามันมีผลต่อตับ
นั่นเนี่ย
ถ้าถ้าหลวงพ่อลองสังเกตช่วงไหนที่ทานยาพาราติดติดกันเนี่ยร่างกายจะอ่อนเพลีย
เออนั่น
จะเพลียที่เพลียเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไปทำลายตับ
อืม
แล้วทำตับเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานของร่างกาย
เออนั่นนะพี่นั่น
คือถ้าแหล่งพลังงานของร่างกายมันเสียหายมันโดนทำเสื่อมเนี่ย
อ่าอ่า
ร่างกายก็ไม่มีแรง
อ่า
จะเป็นอย่างนั้นจริงครับหลวงพ่อ
ใช่นี่แหละ หลวงพ่อหลวงพ่อที่บอกเชื่อพวกการแพทย์การหมอเขาในด้านทางวิทยาศาสตร์ในร่างกายมนุษย์ต้องเชื่อหมอเขาเขาเรียนมาดีต้องเชื่อเขาน่ะ
แล้ว ใช่ ใช่ครับ
อย่าไปฝืนอย่าไปอาบน้ำมนต์ท่านบอก